อยู่ดีไม่ว่าดีค่ะ งานเข้าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าเขาไปพูดกลางวงที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย ในทำนองที่ตีความได้ว่ามีสสพรรคเพื่อไทย วิ่งเต้นเพื่อขอโยกย้ายนายตำรวจหรือว่าเด็กฝากกับนายกรัฐมนตรีค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ เกิดขึ้นระหว่างการประชุมร่วมกับสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะคุณเศรษฐาเนี่ยได้รายงานภารกิจนะคะในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีให้กับบรรดาสสได้รับฟังนะคะ จังหวะหนึ่งเนี่ยได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ ที่ต้องให้ตำรวจเข้ามาร่วมดำเนินการด้วยนะคะ โดยคุณเศรษฐาเนี่ยพูดว่านะคะ ผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงจะมีผู้ผิดหวังมากกว่าสมหวังในห้องนี้ขอตำแหน่งไป เพราะมีเยอะเหลือเกิน แต่ก็มีไม่น้อยที่สมหวังค่ะหลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะคะ ออกมาจี้ให้นายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่า สสนะคะ มีใครบ้างที่ขอตำแหน่งผู้กำกับมากับนายกรัฐมนตรี และจะดำเนินการอย่างไรกับสสที่มาขอตำแหน่งผู้กำกับค่ะขณะที่คุณรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ออกมาชี้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเลวร้ายและทำลายจิตใจของตำรวจชั้นผู้น้อยค่ะ โดยอ้างอิงนะคะว่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิดของกฎหมาย สาม ฉบับนะคะ คือรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จริยธรรมนักการเมืองและพรบตำรวจแห่งชาติค่ะ เพราะนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีอำนาจหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจระดับผู้กำกับการ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ทางด้านคุณชัยชนะเดชเดโชค่ะ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็ทำงานไวทีเดียวค่ะ นำเรื่องนี้นะคะ เตรียมจะเชิญนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าชี้แจงในที่ประชุมนะคะ วันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้เลยค่ะ เนื่องจากนะคะการกระทำดังกล่าวเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บ สาม ที่ห้ามไม่ให้สสและสวเข้าไปแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ส่วนจะนำเรื่องนี้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อหรือไม่ต้องดูข้อเท็จจริงค่ะ หากมีหลักฐานจริงก็จะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ทีนี้มาฟังฝั่งของท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงบ้างนะคะ ท่านนายกเนี่ยยืนยันนะคะว่าสสเนี่ยไม่ได้มาขอตำแหน่งผู้กำกับค่ะ และส่วนตัวเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่เคยไปก้าวก่ายหรือสั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่งตั้งผู้กำกับเลย เนื่องจากไม่ได้อยู่ในอำนาจค่ะส่วนที่ไปพูดคำว่าผิดหวังสมหวังนั้นก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่อาจทำงานไม่ดีตรงนี้เป็นปัญหาในพื้นที่นะคะ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนค่ะ เรื่องนี้นะคะแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเล่าถึงการประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ให้ฟังนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยก็เป็นที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เล่านะคะภารกิจที่เดินทางไปต่างประเทศค่ะท่านไปทำอะไรมาบ้างนะคะพอมาถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยคุณมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์ของพรรคเพื่อไทยอ่ะก็แนะนำว่าจะต้องมีผู้การจังหวัดผู้กำกับนะคะและนายอำเภอเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยซึ่งก็ทำให้นายกเนี่ยได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวจนกลายเป็นดราม่าขึ้นมาค่ะโดยที่ในการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนะคะที่ผ่านมาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็เคยได้พูดถึงการยกย้ายตำรวจไว้ด้วยนะคะบอกว่ากฎหมายเนี่ยล็อกเอาไว้ไม่ให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้นะคะซึ่งก็จะมีอำนาจในฐานะเป็นประธานกตรแต่งตั้งผบตรเพียงเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะกรณีนี้ต้องจับตาพรรคก้าวไกลนะคะว่าจะไปให้สุดที่ตรงไหนค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพิ่งจะเปิดประเด็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนั้นเป็นพันธมิตรทางการเมืองค่ะ